นี่สำเนาใช่ไหมมีสำเนาอ๋อให้เร็วๆชุดหนึ่ง มีสำเนาเด็ก
ซึ่งของ ผมเองไปกราบเรียนนายกรัฐมนตรี เรื่องมีข้าราชการ40กระทรวงเกษตรบางคนเนี่ย ประพฤติมิชอบ นำความลับราชการมาเผยแพร่ต่อเอกชน แล้วก็ มีการกระทำความผิดอื่นๆอีกรวมทั้ง มีการใช้พาหนะทางราชการ ไปสนับสนุนเอกชนโดยมิชอบนะครับ ก็ปรากฏว่าผมก็ถูกกดดันมาตลอด ล่าสุด เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา มีนักการเมือง ประเภทจิ้งจก ก็โทรเรียกผมไปที่ ศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง บอกว่า อาการ40คนนี้เป็นคนของเขา เขาเป็นคนไปขอให้นายกลุงตู่ให้เป็น40นะพูดตรงๆเลยเขาก็บอกว่า นายอ่ะหมายถึงนายกลุงตู่เนี่ย ให้ผมถอนเรื่อง ภายในวันที่ 29 พฤศจิกา เพราะว่า วันที่ 30นายกลุงตู่จะไปเชียงของครับ วันนี้ มันก็ไม่ได้เป็นแล้วพ้นไปนานแล้วพอสมควรแล้วก็ไอ้สวที่มาหาผมก็ พ้นสภาพสวไปแล้ว แล้วมากล่าวอ้างนายกลุงตู่ซึ่งท่านเนี่ยเอาจริงกับการทุจริตคอร์รัปชัน หัวมันเกี่ยวข้องกับลุงตู่หรือสำนักนายกไม่เกี่ยวครับเพราะพ้นไปแล้ว ได้40เนี่ย มันก็ไม่ใช่เพราะไอ้คนนี้ ถ้า40กระทรวงเกษตรมันก็ต้องเจ้ากระทรวงเป็นคนเสนอครับแต่นี่ ผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนี้มาบอกว่า ข้าราชการ40คนนี้เป็นคนของเขา ผมจะต้องถอน คำร้องทุกข์ ผมก็รู้สึกไม่ปลอดภัยครับวันนี้ก็เลยต้องมาแจ้งความเพิ่ม จากเดิมนะฮะมาเป็น จากเดิมมาเป็นชายรถมีชอบนะครับแล้วก็หลายๆกรรมก็ขอให้ทางกองปราบเนี่ย ขยายผลครับ แต่ก็ต้องกราบเรียนยืนยันพี่น้องชาวนาว่า ตามที่อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนี้ไปปล่อยข่าวทั่วภาคเหนือเชียงรายเชียงของว่า เขาเป็นคนเชิญ นายกลุงตู่ลงพื้นที่นะไม่จริงครับผมมีหลักฐานประกอบแต่ไม่โชว์นะฮะ ลุงตู่ท่านไปเกี่ยวข้าว BCG โมเดลข้าวรักโลกซึ่งมัน ถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยอาการ40บางคนแล้วก็อดีตสว มาข่มขู่ผม ว่าผม จะต้องถอนคำร้องผมกล้าเรียนมาตลอดว่าชีวิตผมเนี่ยไม่รู้จักลุงตู่นะครับแต่ชีวิตผมรอดพ้นเพราะลุงตู่ชีวิตชาวราชาเทวะกินนารีขี่เบนซ์ขี่พอร์ชนะฮะการปลอมบัตรเนี่ยเรารอดได้เพราะลุงตู่ นะครับเพราะนั้นชีวิตเรามอบให้ลุงตู่โดยที่ท่านไม่รู้จักเรานะครับครับวันนี้ก็ต้องมาพิสูจน์ความจริงว่า ถ้าไม่มีหลักฐานผมไม่มากองปราบ ถ้าไม่มีหลักฐาน ผมไม่ไปสำนักนายกรัฐมนตรีครับและมีประจักษ์พยานบุคคลเมื่อวานผมก็พาประจักษ์พยานไปพบกับเลขา รัฐมนตรีท่านหนึ่ง และก็มอบประจักษ์พยาน เรียบร้อยแล้วครับวันนี้จึงต้องพึ่ง กองบัญชาการสอบสวนกลางและ พี่น้องสามปอครับซึ่ง พี่เต่านี่ประจักษ์ มาแล้วนะครับที่ สัตหีบนาจอมเทียนครับท่านผู้ชมครับวันนี้มา ขอความเป็นธรรมขอความคุ้มครองความปลอดภัยและขอยืนยันว่าการลงพื้นที่เชียงของของนายกตู่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองและไม่เกี่ยวข้องกับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีและอดีตสวและแก๊งไอหัวหมูแม่สอดและยายแตนโคกสำโรงแต่อย่างใดครับ
สวัสดีครับพชรพลเจริญภักดีนะฮะมาใส่เสื้อกองหนุนลุงตู่ FC แล้วก็ มีพลังเพราะลุงตู่เป็นคนดีครับ ผมขึ้นต้นรายการ เป็นเรื่องจริงนะฮะแล้วผมเองต้องขอบคุณ นายกลุงตู่ในขณะนั้นนะท่านเป็นรัฐมนตรีขอบคุณท่านประทีปกีรติเลขา ขอบคุณหัวหน้าสปกนรมขอบคุณรองเลขา ฝ่ายข้าราชการประจำทุกท่านครับ คือผมกราบเรียนมาตลอดว่าชีวิตเนี่ยผมอยู่รอดเพราะลุงตู่เพราะฉะนั้น แม้ชีวิตผมก็ให้ลุงตู่ได้นะครับ ผมเริ่มเจอคนไม่ดีตั้งแต่ปลายปี 2518 ที่หากินกับข้าวหน้าข้าวอะไรเนี่ยนะฮะ ผมไปติดต่อราชการที่ตึกไทยนะฮะไปหานายกนี่ยากมากนะครับแต่ผมไปหา ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในตึกไทย ท่านลุงตู่เห็นนั่นก็ไปสอบถามผมก็เล่าเรื่องของ เสบางคนเล่าเรื่องด็อกเตอร์บางคนที่จะ แสดงตนเป็นผู้มีบารมีในการระบายข้าว ลุงตู่ท่านก็สั่งจับดำเนินการทันทีนะฮะก็จับด็อกเตอร์ได้เงินล่อซื้อเป็นของผมแม้กระทั่ง กระบวนการรูดเสาก็รถผมก็พังไปเป็นคันครับ ทำเพื่อจะพิสูจน์ความดีหาไปเสร็จ ให้ลุงตู่ครับผมก็อดทนชีวิตเพราะว่า พอเราไปจับไอ้ด็อกเตอร์เส้นใหญ่นี่ลูกพี่ก็เล่นงานอาละวาดผมทุกมิตินะฮะแม้กระทั่งคนขับรถ ของพระระดับ พระเดชพระคุณชั้นหิรัญยบัตร เป็นศรีกากีนะฮะ โดยการสถานีบางสถานีเจ้าคุณทั้งด้วยนะฮะ ถ้าเจ้าคุณเนี่ยเป็นพระถ้าจะคุยทั้งด้วยนี่เป็นสมีครับ ก็พยายามบีบผม ผมก็บอกว่าในแวดวงศาสนาเนี่ย ท่านเจ้าคุณทั้งด้วยยังไม่แหกตาผมนะฮะ ใครสายไหนยังไงใครเป็นเสดีเสไม่ดีผม มีความรู้พอสมควร เพราะผมชี้จับหลายเรื่องใช้เงินส่วนตัวหมดฮะ ตอนนั้นไม่รู้ว่า ทางหลวงมี งบประมาณนะใช้เงินส่วนตัวไป support พันโทนะพันโทบางคนผมไม่เอ่ยชื่อ ถึงเวลาต้องเผชิญหน้าพิสูจน์กันทุกคดีทุกเรื่องว่ามันไปถึงไหนนะฮะ ก็โชคดีต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการ ของทัพไทยอีกครั้งกรุณาแจ้งมาแล้วว่า ได้ลงทันเสคนดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับด็อกเตอร์คนไม่ดีเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยตลอดเวลาที่ผมเป็น FC ลุงตู่เนี่ยผมโดน กลั่นแกล้งมาตลอดทั้งด้านการลงทุนทั้งธนาคารจากปลัดกระทรวงบางคนอธิบดีบางคน ผู้ช่วยรัฐมนตรีบางคนและสัตว์หน้าขนนะ หมาเป็นสัตว์แมวเป็นสัตว์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หมาแมวคังคุบาเนี่ย สัตว์หมดนะครับแต่วันนี้ เสียงเพียกลุงตู่หากันอึงมี่ทั่วประเทศแม้กระทั่ง พี่น้องบางนาประเวศ ทั่วประเทศเลยฮะ เพียกหาลุงตู่เพราะว่า มาเฟียมันกลับมาคนชั่วคนไม่ดีมันกลับมาผมสงสารรปภ.คนหนึ่งสงสารพนักงานบริษัทขายมือถือแห่งหนึ่ง ผมก็ เป็นธุระพาไปร้องเรียนที่สำนักนายกรัฐมนตรี กองปราบ และทุกหน่วยงานนะฮะทุกหน่วยงาน ไปมาหมดทุกหน่วยงาน เพราะว่า ในทันที่ลุงตู่เก็บข้าวออกจากทำเนียบเนี่ยจริงๆแล้วนี่ท่านมีแผนจะไปเชียงใหม่นะครับ เพลง ที่เดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยเป็นเพลงที่จะเปิดให้ลุงตู่ที่ลุงตู่จะไปสั่งลาเชียงใหม่ครับ แผนกำหนดการของลุงตู่ออกหมดแล้ว แต่ลุงตู่ท่านเป็น ลูกผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษ ก่อนท่านจะเดินทางไปเชียงใหม่2 วันมี พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้นายกสถาเป็นนายกแต่ยังไม่ได้เข้าเฝ้านะฮะลุงตู่ก็ ยุติ แผนการไป เชียงใหม่แล้วก็ เก็บข้าวของจากทำเนียบครับนี่คือท่าน องคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายกนะฮะ ลุงตู่มีความผูกพันกับ พี่น้องเชียงใหม่มากผมอยากจะเรียกว่าเชียงใหม่โมเดลนะฮะ เชียงใหม่โมเดลของลุงตู่ไม่ได้เงินสักบาทเลยนะฮะ เชียงใหม่โมเดลนี่ใช้ใจลุงตู่นะครับ ตาใสๆหัวใจใสๆของลุงตู่กับน้องๆมทรล้านนา น้องๆมทรดอยสะเก็ด เขาผูกพันกับลุงมาก ลุงให้การบ้านเขาทุกปีเขาก็ต้องเตรียมงานมาเสนอลุงทุกปีนะฮะ แต่กี่ปีกี่ชาติลุงให้ ผลงานเข้าไปให้งานเขาก็มาเสนอลุงก็มีความสุข คือมันไร้รอยต่อระหว่างเด็กๆของลุงกับตัวลุงนะ แล้วท่านมีคนถามท่านสัมภาษณ์ท่านเดี๋ยวผมวันหลังนะ ก็อยากจะบอกว่าผมถามน้องๆเขาละ เขาใช้โทรจิตติดต่อกับลุงตู่คือใจใสๆที่รักและผูกพัน ลุงตู่ครับ จนบัดนี้เนี่ยมทรล้านนาเนี่ย โดยอาจารย์เพิ่มเนี่ยรักษาการที่การเนี่ยรังสรรค์ผลงานตอบสนองลุงตู่มากมายนะฮะ แต่ท่านก็ ลาออกมาเพื่อจะทำเรื่อง EV กับผมเนี่ยแล้วก็ให้ อาจารย์อุเทนรักษาการแทนเพราะว่าผมทำเรื่องจุดชาร์จไฟเพราะนั้นเรื่องจุดชาร์จไฟก็จะเดินหน้าวันก่อนอธิบดีตึกไปดูของ ECU ซึ่งมันแปลกเราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมของคนไทยเนี่ยมันขายไม่ได้ทั้งที่มาตรฐานดีกว่าประเทศอื่นๆนะฮะ ถ้าบอกว่าติดขัดอยู่ที่สมอ อธิบดีตึกก็บอกกับ ECU เนี่ยรุ่นน้องผมที่บางพีบอกว่าให้ผลิตได้เลยเพราะคุณภาพคุณเหนือชั้นเพราะ ของจีนขายกันพึบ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  แต่ของไทยไม่ได้รับการเหลียวแลครับผมงงมากมีคนที่เหลียวแลชื่อพีรพันธ์นะ พีรพันธ์สาลีทวิภาครองนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละ ให้เอ็มชื่นชอบคุณเอ็มเนี่ยดี ที่ไหนดีฮะน่ารักรองเลขานายกชื่นชอบก็เชิญประชุมครับประชุม เรียบร้อยแล้วผมก็เดินไปสภาพบกับประธานมุ่งเราก็เตรียมไว้ทั้งหมดนะฮะแต่ที่ช้าไม่ใช่รับมาเจอสะดุดทุนเทาจีนเทาเตะตัดขาข้าการโสโครกบางกระทรวง เพราะนั้นเรื่องราวสมอเนี่ยมัน แต่ผมเชื่อมั่นท่านพิมพ์นะท่าน แต่พีรพันธ์ท่านกำกับนะฮะ แล้วก็ต้นเดือนเนี่ยผมจะนำเสนอว่าวันนี้อาจารย์เพิ่มกลาออกมาช่วยทำ เรื่อง EV เต็มตัวแล้วเราไปกันมา หมดนะชุมพรเราก็ไปกันมาอันนี้ผมเล่าให้ฟังแต่ว่าทั้งหมดเกิดจากหัวใจรักลุงตู่ครับเสื้อเนี่ยหัวหน้าครอบครัวชาวนาครอบครัวเดียวกันเนี่ย แนวความคิดของท่านนะฮะ ลุงตู่รู้เรื่องฐานรากลุงตู่รู้เรื่องชาวนาแล้วสิ่งที่ลุงตู่หนุนคือ BCG นะฮะไม่ใช่สมาคมอื่นนะครับ ลุงตู่หนุน BCG แต่มีไอ้ชั่วคนไม่ดีไปแอบจดสมาคมบางสมาคม มีสวขี้คุกบ้างไม่ขี้คุกบ้างเกี่ยวข้องมีเรื่องหมดผมเก็บเอกสารหมด แต่เรื่อง ไอทีของชาวนาผมปฏิเสธนะผมไม่รับนะครับ สำหรับโครงการนี้ผมปฏิเสธไม่รับ เพราะว่า ผมเจอคนไม่ดีมาตั้งแต่ปี59นะฮะ เรียนไว้เลยว่า ชีวิตผมตำแต่ความดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องพิสูจน์ความจริงครับเมื่อ แก๊งไอ้แม็กกับเสนอมีสองคนนะครับเสนอคนดีคือเสนอที่เตือนผมให้ระวังไอ้แม็กนะคังคุบาลนะฮะ ผมยังจำคำพูดเสนอคนดีพูดกับไอ้แม็กกับ ไอ้หัวขวานเมืองชอนว่า คุณช่วยพี่เขาบ้างหรือเปล่าค่าซื้อเวลาสถานีเนี่ยเป็นนาทีนะฮะ2สถานี ค่าถ่ายทำคุณช่วยพี่เขาไปบ้างหรือยัง แล้วก็ค่อยๆหลังไอ้2ตัวเนี่ย เสนอคนนี้บอกให้ถาม พี่สีตาผมก็โทรถามรัฐมนตรีสีตาเขาก็เตือนว่า อีนี่มัน นางแบล็กเมย์นะฮะอีนี่ผมก็ไม่รู้อีนี่ของอีนี่เป็นหมาหรือเป็นแมวนะฮะของท่านสีตาเนี่ยอีนี่ แต่ไอ้แม็กเนี่ย ลุงโทนี่บอกเป็นหมาครับ เพราะนั้นหมามันก็ไม่ใช่คนนะฮะหมาแมวคังคุบาลไอสันป่านเมืองชอด ไม่ใช่คนครับผมก็ พอคำพิพากษาศาลออกมาผมก็ส่งให้หมดนะผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองว่า สิ่งที่แก๊งไอ้แม็กก็ดีเนี่ย แก๊งนายคังคุบาลแก๊งไอ้ชั่วช้าเนี่ย พยายามใช้สื่อบิดเบือนผมเป็นสื่อรัฐด้วย สื่อรัฐนี่เฮงซวยนะฮะเฮงซวยมากผมไม่ว่าฉบับไหนนะครับหรือสถานีนะแต่ผมต้องฟ้องนะครับ การเป็นสื่อรัฐคุณต้องมีจินตสำนึกครับจะให้ สัตว์หรือว่า สัตว์เขาเรียกอะไรสัตว์ถ้าสัตว์ต่างกับคนนะฮะ คนนี่เป็นสัตว์ประเสริฐถ้าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันมาจัดสถานีรายการได้ไหมเพราะมันเป็นเรื่องคลาสสิกครับ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนประชาชนว่าคิดถึงลุงตู่เหลือเกินคิดถึงลุงตู่เหลือเกิน คิดถึงลุงตู่ที่สุดครับโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่เนี่ยชาวสมุทรปราการ ชาวบางนาประเวศเนี่ยครับขณะนี้ มีทั้งเหี้ยมีคนไม่ดีสัตว์หมาแมว วิ่งวุ่นวายหมดมาสร้างอิทธิพลด้านมืดผนวกกับทุนเทาจีนเทา เต้าหู้อะไรก็ไม่รู้ฮะทุนสกปรกสามานน้ำเสียน้ำทิ้งท่อ หมดเลยอีตุ้ยอะไรก็มาหาประโยชน์กับท่อน้ำเสียน้ำทิ้งนะครับ ก็ขอวิงวอนให้ นายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ผู้การแห่งชาติครับร่วมกัน เชงปีและจัดการกับมาเฟียพันธุ์ใหม่นะฮะสายพันธุ์ล้มละลายร้อยชื่อร้านอารมณ์แล้วก็มีอีตุ้ย นี่มาหากินกับท่อน้ำทิ้งนะฮะท่อน้ำเสีย คือต้องไปดูว่าไอ้การที่จะเปิดร้านอาหารภัตตาคารคนมากๆเนี่ยหลังจากคอนโดเขาสร้างมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ย คุณจะมีมาตรการรองรับยังไงห้องน้ำยังไงเสียงเจี๊ยวจ้าวห้องน้ำสกปรกโสโครกมันมากมายนะครับ ไม่เป็นไรครับความดีชนะทุกสิ่งแต่สิ่งที่จะบอกวันนี้ว่า ชาวประเวศบางนาชาวเชียงใหม่สมุทรปราการ เขาฝากมาว่าคิดถึงลุงตู่เหลือเกินครับคิดถึง ลุงตู่เหลือเกินครับคิดถึงลุงตู่ที่สุดครับ
พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี
ไหน
เชิญครับคนไทยพวกเรามั่นใจ
เชียงใหม่ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวหาว่าการเมืองสวย
ในตัวลุงตู่ ลุงแสนดีมากมายทำเพื่อคนไทย
เป็น FC ค่ะ
FC ใช่ไหม
ใครๆนั้นก็รู้
ค่ะ
เชียงใหม่ FC
ประเทศดีเพราะมีลุงตู่
คนเชียงใหม่น่ารักก็ตายไป
ประเทศดีเพราะมีลุงตู่พวก
ผมชอบเชียงใหม่
อันนี้เอาล่มไปแล้วต้องมาแล้วค่ะ
เราน่ะรู้เพราะลุงตู่เป็นคนดี
มา ยืนยันต้องมา
เราคนไทย
แต่ครั้งนี้มาภาคเหนือตอนบนก่อน
พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี เรารู้ลุงเหนื่อยมากมายใครว่าสบายที่อยู่ตรงนี้ เรารู้ท่านทำเพื่อใครทำงานมากมายเต็มใจมาหลายปี เราโชคดีเพราะมีลุงตู่เราโชคดีเพราะมีลุงตู่ใครๆก็รู้เพราะลุงตู่คือคนดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี ลุงตู่สร้างนโยบายเพื่อให้คนไทยอยู่ดีกินดี นำรัฐธานาวาชาติไทยเรานะเพื่อความสุขขี ทุกสิ่งลุงทำเพื่อชาติทุกสิ่งลุงทำเพื่อชาติสุดความสามารถของลุงตู่คนนี้พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี ลุงรักชาติศาสนาอีกพระมหากษัตริย์ยิ่งชีวี ลุงตู่เป็นผู้จงรักเป็นผู้พิทักษ์ด้วยใจภักดี ชาติจะดีเพราะมีผู้นำชาติจะดีเพราะมีผู้นำลุงตู่เลิศล้ำเป็นผู้นำด้วยความดีพวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ